สวัสดีครับ ผม Coach Natt หลาย ๆ คนเขียนเข้ามาถามว่า ChatGPT คืออะไร มันทำงานยังไง แต่ผมว่าคำถามที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ คุณจะหารายได้ด้วย ChatGPT ได้อย่างไร ผมได้ถอดรหัสเคล็ดลับไว้แล้วใน e-book เล่มนี้ ChatGPT Marketing Genius ใช้ เอ ไอ สร้างเงินล้าน เอ ไอ เป็นเครื่องมือที่สุดยอดมากเลยครับ ประสิทธิภาพของมันขึ้นอยู่กับคำสั่งของคุณ Ebook เล่มนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายมาก ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีประสบการณ์ในการใช้ ChatGPT ก็ตาม คุณสามารถทำตามบทเรียนในแต่ละบทได้เพียงแค่คุณ Copy และ Paste คุณก็สามารถเป็นมือโปรในการใช้ ChatGPT ได้แล้ว บทที่ หนึ่ง เป็นข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับ ChatGPT บทที่ สอง วิธีการสมัครง่ายๆนะครับ ใช้ ChatGPT ฟรี บทที่ สาม ใช้ ChatGPT ทำเงินอย่างไร บทนี้ผมจะให้คำสั่งตัวอย่างนะครับ ที่สั่งงานให้ ChatGPT ออกไอเดียให้คุณนะครับ ว่าคุณจะใช้ ChatGPT ทำเงินได้ยังไง คำสั่งนั้นจะเป็นทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย และในบทที่ สี่ เทคนิคการใช้ ChatGPT Ebook เล่มนี้นะครับ แบบมือโปร บทที่ ห้า สร้างโอกาสทำเงินจากต่างประเทศ บทนี้ผมจะมีคำสั่งตัวอย่างนะครับ ที่คุณสามารถ Copy และ Paste ได้เลยนะครับ ค้นหาโอกาสนะครับของสินค้าแต่ละหมวดหมู่ หรือสินค้าที่คุณต้องการส่งออกไปต่างประเทศนะว่าตลาดนั้นน่ะมีความต้องการสินค้าแบบไหนบ้าง ยกตัวอย่างสินค้าแฮนด์เมดจากประเทศไทยในสหรัฐอเมริกาเขาชอบซื้อสินค้าแบบไหน และกลุ่มลูกค้าและโปรไฟล์กลุ่มลูกค้าที่ชอบซื้อสินค้าแฮนด์เมดจากประเทศไทยคือใคร บทที่ หก ใช้ ChatGPT ศึกษากฎระเบียบของแต่ละประเทศ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าคุณต้องการขายสินค้าของคุณไปต่างประเทศ บทที่ เจ็ด ใช้ ChatGPT ศึกษาความต้องการของลูกค้า คุณจะได้ศึกษาเลยนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายของสินค้าของคุณคือใครในแต่ละประเทศ ค้นหาความต้องการของลูกค้าในแต่ละกลุ่ม อะไรคือสิ่งที่เขาชอบ อะไรคือสิ่งที่เขาไม่ชอบ และคุณจะได้เงินจากกระเป๋าเขาได้อย่างไร และบทที่ แปด บทนี้สนุกมากเลยครับ การใช้ ChatGPT สร้างแผนการตลาดและทำ Social Media Content เช่นเดียวกันครับ ผมจะมีคำสั่งตัวอย่างที่ละเอียดมากเลยนะครับ เพียงแค่คุณ Copy และ Paste เปลี่ยนข้อมูลในวงเล็บเป็นข้อมูลสินค้าของคุณ คุณจะได้แผนการตลาดและ Social Media Content ที่อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนๆในการออกแบบนะครับ แต่คุณจะได้จาก ChatGPT ภายใน สิบ นาที บทที่ เก้า สร้าง YouTube วิดีโอด้วย ChatGPT วิธีการออกแบบสคริปต์ออกแบบคอนเทนต์ใน YouTube ของคุณง่ายมากๆเลย ในบทที่ สิบ เพิ่มยอดขายให้กับคุณในการใช้ ChatGPT เขียน testimonial ของลูกค้าให้กับคุณ บทที่ สิบเอ็ด คำสั่งใช้ ChatGPT ค้นหา Hashtag ยอดนิยม บทที่ สิบสอง ใช้ ChatGPT สร้าง Social Media Calendar ให้กับคุณไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram YouTube หรือ TikTok ก็ตาม และบทที่ สิบสาม นะครับ ตัวอย่างคำสั่งอีกมากมายเลยนะครับ ที่จะช่วยคุณสร้างรายได้ที่ไม่มีใครบอกคุณมาก่อน และในบทที่ สิบสี่ การสร้างรายได้ด้วย e-book ในบทนี้ผมให้คำสั่งตัวอย่างในการใช้ ChatGPT ออกแบบ e-book และเขียน e-book ให้กับคุณ e-book เล่มนี้ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายมากครับ เพียงแค่คุณ Copy Paste เปลี่ยนข้อมูลในวงเล็บ คุณก็สามารถเป็น ChatGPT Marketing Genius ใช้ เอ ไอ สร้างเงินล้านให้กับคุณได้แล้วนะครับ รีบสั่งเป็นเจ้าของ Ebook เล่มนี้เลยนะครับ เพราะเร็วๆนี้เราจะปรับราคาโปรโมชั่นเป็นราคาปกติแล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีกับก้าวแรกของคุณด้วยนะครับ ในการใช้ ChatGPT เป็น Marketing Genius ใช้ เอ ไอ สร้างเงินล้าน